สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาดูไลฟ์กันนะคะ ไลฟ์เคสนี้ก็คือ เป็นเคสที่มาตัดปีกจมูกนะคะ แล้วก็ ทำปากล่างนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่า น้องอ่ะเมื่อก่อนที่จะมาทำเนี่ยก็คือ มีปีกจมูกค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ปากล่างค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าไม่พอใจกับปากล่างเพราะอะไรคะ
เพราะว่าปากล่างใหญ่ค่ะแล้วก็มีปัญหาที่มันห้อยลงนิดนึงค่ะก็เลยตัดสินใจทำ
ตัดสินใจทำแล้วปีกจมูกทำไมถึงคิดว่าตัวเองต้องทำปีกจมูกคะ
คือหนูเป็นคนไม่ยังไม่อยากทำศัลยกรรมจมูกใช่ค่ะแต่รู้สึกว่าปีกจมูกมันใหญ่แล้วก็มันบางนิดนึงค่ะก็เลยแบบ ตัดสินใจ
ตัดปีก
ทำกับคุณหมอตัดปีกค่ะแล้วก็รู้สึกดี
ตัดปีกก่อน ใช่
ดีมากใช่
ก็คือน้องยังไม่กล้าที่จะทำศัลยกรรมจมูกก็เลยเข้ามาปรึกษากับคุณหมอในการตัดปีกจมูกไปก่อนนะคะแล้วผลออกมาแล้วเนี่ยชอบไหม
ชอบ
ชอบเลยใช่ไหมแล้วปากล่างล่ะคะชอบไหม
ชอบ ใช่ ชอบค่ะ
ชอบก็คือทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะปีกจมูกก็เล็กลงไหนไหนหันข้างๆให้เพื่อนดูนิดนึงซึ่งก็เหมาะตอนนี้คือเหมาะกับใบหน้าของน้องแล้วแล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ย เราจะทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยดูเป็น step อีกทีเนาะเดี๋ยวเรารู้จักกับ Unicorn Clinic ได้ยังไงคะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆหน่อย
ค่ะ หนูก็รู้จักจากเห็นอาจจะเห็นใน Facebook เป็นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมียิง ad มาแบบ ใน IG Facebook บ้างค่ะแล้วก็เห็นว่า ทางคลินิกเนี่ย ด้านศัลยกรรมคือดีมากค่ะก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำใช่
ก็เลยนัดคิวเข้ามาปรึกษากับคุณหมอแล้วเราโอเคพอใจกับ
ใช่
ปัญหาที่เราจะเข้ามาแก้เนาะแล้วก็คุณหมอเนี่ยคุณหมอเป็นยังไงคุณหมอใจดีไหมคะ
จะดีมากค่ะ
ใจดีมากเลย
ดีมากมือเบามาก
แล้วตอนที่พักฟื้นเนี่ยเจ็บไหมคะหลังจากที่เราตัดปีกจมูกไปแล้วอะ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่วันแรกก็คือไม่เจ็บแล้วก็ไม่มีบวมหรืออะไรเลยใช่ค่ะ
เป็นเคสที่ดีมากๆก็คือดูแลตัวเองอย่างดีก็คือประคบเย็นเยอะๆแล้วก็ลดอาการบวมได้ด้วยเนาะแล้วปากนี่คือนานเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ปาก 1เดือนแล้วปากตอนนี้ก็อัปเดต1เดือนแล้วจริงๆตัดปีกจมูกวันนี้น้องเพิ่งมาตัดใหม่ก็คือ14วันนะคะก็คือตอนทำก็คือฉีดยาชาแทบจะไม่รู้สึกเจ็บนะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกแล้วใช่แล้วแผลก็โอเคดีแผลสวยก็เลยให้น้องมาไลฟ์ดูโอเคทีเนี้ยอยากจะให้น้องแนะนำชวนเชิญเพื่อนๆเข้ามาใช้บริการหน่อยค่ะ
หนึ่งเดือนแล้วค่ะครบหนึ่งเดือนแล้ว ใช่ใช่ค่ะไม่ ค่ะ เนย เนยก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะที่ คิดที่จะศัลยกรรมค่ะคือเนยเพิ่งศัลยกรรมที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มมากค่ะทั้งสองอย่างเลยที่ได้ทำคือปากล่างแล้วก็ปีกจมูกค่ะประทับใจทั้งคู่เลยเนยอยากชวนให้เพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากทำหรือศัลยกรรมหรืออยากจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะเข้ามากันเยอะๆนะคะ
อ่า ค่ะ ได้เลย <laughs> ก็เข้ามาปรึกษาได้ก่อนจริง
ค่ะคุณหมอใจดีมาก
ของเราใช่คุณหมอใจดีแล้วก็พี่ๆก็เต็มใจอ่ะต้อนรับน้องๆทุกคนที่เข้ามา
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เข้าร้านเลย
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยก็เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะทาง Unicorn Clinic ของเราอ่ะก็มีบริการสองสาขานะคะสาขาที่น้องเนยอยู่ตัวเนี้ยเป็นสาขารามคำแหง24สำหรับใครที่สะดวกสาขานี้หรือมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ปทุมวันนะคะแถว MBK สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยอยากจะ ทำอะไรเอ่ยเสริมหน้าผากเสริมจมูกปากกระจับแล้วก็ตาสองชั้นแล้วก็ ดูดไขมันแก้มเหนียงเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยคือดูดเกลี้ยงไปเลยนะคะแล้วก็ราคาดีด้วย
ใช่ ราคาดีนะคะ สอบถามทักแชทกันมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนาะก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ
ใช่เราลงพิกัดไว้ให้แล้วนะคะอยู่ที่หน้าลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะคะโอเควันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วถ้าเกิดใครสนใจหัตถการไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณน้องเนยมากๆนะคะเดี๋ยวให้น้องเนยไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้เราดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ